เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำฟาร์มเหล็กอัตโนมัติใน Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง หรือว่าเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกนะครับที่เราควรจะรู้ในการทำฟาร์มเหล็กนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากรู้ก็สามารถข้ามไปตอนวิธีการทำได้เลยนะครับโอเคนะครับผมอย่างที่ควรรู้อย่างแรกนั่นก็คือนะฮะก็คือเราเนี่ยครับควรจะสร้างฟาร์มเหล็กตรงนี้นะครับฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยนะฮะห่างจากหมู่บ้านหรือว่าที่ที่มีวิลเลจเจอร์อยู่หรือว่าที่ที่มีชาวบ้านอยู่อย่างต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกนะครับย้ำนะครับเราต้องห่างจากจุดที่มีชาวบ้านหรือว่าจุดที่มีหมู่บ้านหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกนะครับต่อให้เป็นหมู่บ้านร้างที่ไม่มีวิลเลจเจอร์อยู่แล้วก็ต้องสร้างห่างอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกนั่นเองนะครับผมครับต่อไปเนี่ยแล้วก็มาดูหลักการการเกิดของฟาร์มนี้กันเลยดีกว่านะครับหลักการการเกิดของฟาร์มนี้นะครับหลักการการเกิดของ iron golem นะฮะจะเกิดก็ต่อเมื่อนะครับมีชาวบ้านทั้งหมดอย่างต่ำสิบตัวแล้วชาวบ้านทั้งหมดสิบตัวนะครับต้องมีบล็อกอาชีพครบทุกตัวแล้วก็มีเตียงนอนครบทุกตัวนั่นเองนะครับถึงจะสามารถทำให้ชาวบ้านพวกนั้นเรียก iron golem เกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งฟาร์มเหล็กของเราก็จะใช้ชาวบ้านทั้งหมดยี่สิบตัวนั่นเองมันก็จะเรียก iron golem ได้มาโคตรเยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะต่อไปเนี่ยเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับผมคือเป็นบล็อกหินนะครับเป็นบล็อกหินก็คือบล็อกหินนี่คือใช้บล็อกอะไรก็ได้เลยนะครับที่อยู่ตรงนี้นะใช้อะไรก็ได้เลยที่มันแข็งๆนะครับที่มันไม่ติดไฟด้วยนะเป็นหาง่ายสุดก็แนะนำเป็นบล็อกหินนะครับหรือว่าจะบล็อกสวยงามอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับขอให้มันไม่ติดไฟเนาะโอเคต่อมานะผมเป็นบล็อกกระจกนั่นเองนะครับบล็อกกระจกเนี่ยก็จะบล็อกกระจกเต็มหนึ่งอันสีอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เป็นบล็อกกระจกแบบแผ่นนะครับสีอะไรก็ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นรั้วนะครับผมเป็น fence gate นะครับเป็นประตูรั้วนะครับประตูรั้วเนี่ยเตรียมสองอย่างนะครับผมคือประตูรั้วธรรมดาไม้ไม้ในโลกธรรมดาหนึ่งแล้วก็เป็นประตูรั้วไม้ในนรกอีกหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ติดไฟนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็นกล่องนั่นเองครับผมกล่องนะครับแล้วก็เป็น hopper ครับผมแล้วก็เป็นบล็อกอาชีพนะครับแล้วก็เป็นวิลเลเจอร์นะครับเตียงนะครับแล้วก็บันไดน้ำสองถังน้ำเนี่ยก็แนะนำให้ทำเป็นน้ำ infinity ไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำ infinity แบบนี้ไปเลยนะครับผมเอาสองถังมาวางเป็นน้ำ infinity ไปเลยนะครับโอเคแล้วก็เป็นลาวาหนึ่งถังนะครับแล้วก็เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะบล็อกอะไรก็ได้นะครับเอามาเยอะเลยก็ดีนะครับเพราะว่าบล็อกอันนี้ เราต้องการใช้ในการเป็นตัวช่วยให้เรานั่นเองนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วก็ผมแนะนำเป็นบล็อกดินนะครับเพราะว่ามันจะ ทุบได้ง่ายแล้วก็หาได้ง่ายนั่นเองนะครับผม อันดับต่อมาวิธีการทำนะครับแล้วก็จะเริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราหาพื้นที่ของเราได้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับกด ว่าต้องสร้างห่างกี่บล็อกนะครับโอเค พอเราหาพื้นที่ได้แล้วนะครับให้สร้างให้ต่อบล็อกหินของเรานะครับขึ้นไปทั้งหมดนะครับผมแปดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดพอครบแปดแล้วนะครับให้วางกล่องหนึ่งกล่อง ข้างบนกล่องใส่ hopper หนึ่งอันนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราต่อบล็อกหินเนี่ย รอบๆ hopper ไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการง่ายต่อเรานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราต่อออกมาจาก บล็อกตรงนี้นะครับสามบล็อกนั่นเองครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอต่อครบทั้งสี่ด้านแบบนี้แล้วนะครับผมออกมาด้านละสามเนาะถ้ารวมบล็อกตรงนี้ด้วยก็จะเป็นด้านละสี่นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะแล้วเราก็ต่อให้มันเต็มพื้นที่ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรานั้นได้ใส่บล็อกหินของเราให้เต็มแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับลำดับต่อไปนะครับผมให้เอา fence gate ธรรมดานะครับเป็น fence gate ไม้ในโลกธรรมดานะครับวางเรียงแถวตรงนี้เลยนะครับ วางเรียงไปเลยนะครับ เรียงให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรานั้นวางครบทั้งสี่ด้านแล้วให้เราเปิด fence gate ทั้งหมดเลยนะครับเปิดไว้หมดเลยนะครับย้ำว่าเปิดให้หมดนะครับ พอเปิด fence gate ทั้งหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันดับต่อไปนะครับผมให้เราเอาน้ำของเรานะฮะ มาวางทั้งสี่มุมเลยนะครับ ก็หนึ่งอ้าวเดี๋ยววางผิด โอเคครับแล้วก็วางให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับผม เราต่อไปนะผมให้เราใช้บล็อกอะไรก็ได้ของเรานั่นเองนะครับ ไปวางตรง hopper นะครับบน hopper กด shift แล้ววางนะครับบน hopper อย่างนี้แล้วก็ให้เรานั้นทำการวางกระจกบนบล็อก อะไรก็ได้ของเรานั่นเองนะครับ หนึ่งอันนะ แล้วก็ทุบบล็อกนะครับแล้วก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้ของเรานะครับ วางบนกระจก อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราใช้ fence gate ไม้นรกของเรานะครับวางให้ครบทั้งสี่ด้านสี่มุมเลยนะครับ โอเค แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืมทุบบล็อกข้างในออกด้วยนะครับ โอเค พอทุบบล็อกข้างในของเราออกเสร็จแล้วก็ให้เราทำการหยิบลาวาขึ้นมานะครับผมหนึ่งถังนะฮะ วางใส่ตรงกลางวางดีๆนะครับผมวางเล็งใส่ตรงแผ่นกระจกนะครับ ข้างบนนะครับ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะผมให้เราใช้บล็อกอะไรก็ได้ของเรานะฮะ กดชิปนะครับผมแล้วก็วาง อย่างนี้ฮะ ให้มันออกมาตรงแบบนี้เลยนะครับผม ระวังอย่าไปวางผิดเดี๋ยวมันจะไปวางทับลาวาของเราเดี๋ยวเราจะเสียลาวานะครับ แล้วก็วางให้มันรอบๆก่อนนะครับผมวางให้มันรอบๆก่อนเนาะ จะได้เป็นการง่ายต่อเรานั่นเองนะครับวางรอบเสร็จแล้วนะครับผมให้เราวางออกมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ อีกหนึ่งบล็อกนะครับผมทุกด้านเลยนะฮะ ให้มันเท่ากับ ขอบเขตของน้ำข้างล่างนั่นเองนะครับผมจำง่ายๆนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเอาเตียงของเราทั้งหมด ยี่สิบ เตียงของเรานะครับผมมาวางตามแนวบล็อกดินของเราได้เลยนะครับผม ถ้าวางบล็อกดินถูกเราก็จะใช้เตียงทั้งหมด ยี่สิบ เตียงเป๊ะๆพอดีเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการทุบบล็อกดินของเราที่อยู่ใต้เตียงออกนะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าระวังอย่าไปทุบโดน fence gate กับลาวาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมันจะพังเอาเนาะ โอเคนะครับผมพอทุบบล็อกดินออกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการหยิบบล็อกกระจกของเราขึ้นมานะครับผม วางบนเตียงเลยฮะ ตรงไหนก็ได้นะครับผมวางแล้วก็ วางให้มันเต็มกับพื้นข้างล่างเลยนะครับผม วางให้มันเต็มกับพื้นเลย วางบนช่องตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะฮะโอเคนะครับผมพอวางทั้งหมดแล้วก็ให้เราทำการ วางขึ้นมาอีกหนึ่ง บล็อกนะครับผมตรงขอบนะฮะแค่แค่ตรงขอบสี่ด้านนะครับผม วางขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการวางบล็อกกระจก แต่ละมุมอย่างละหนึ่งบล็อกนะครับ อย่างละมุมนะครับผมหนึ่งบล็อกนะครับมุมละหนึ่งบล็อกเนาะเป็นสี่มุมสี่บล็อกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการหยิบบล็อกอาชีพของเราอะไรก็ได้ขึ้นมาเลยนะครับผมวางไว้ ในช่องว่างที่เหลืออยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้าทำถูกนะครับผมช่องว่างที่เหลืออยู่เนี่ยจะสามารถวางบล็อกอาชีพได้ทั้งหมด ยี่สิบ อันพอดีเลยนะครับโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับผมทำการวางบล็อกกระจกปิดเพดาน ตรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับผมย้ำว่าเกือบทั้งหมดนะฮะเหลือเพียงแค่ช่องว่างให้ วิลเลเจอร์สามารถเข้าไปได้นะครับผมเหลือช่องว่างสามารถให้เราเนี่ยสามารถขนย้าย ชาวบ้านเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับผม ก็แบบนี้ก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการขนย้าย เอ็ม อี ซี มาจากตรงนู้นตรงนี้หรือว่าจากหมู่บ้านหรือว่าที่เรามาเตรียมไว้นะครับยัดใส่เข้าไปในตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม จะใส่สองตัวหรือว่ายี่สิบตัว หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้เท่าเท่าที่มีนะครับผมถ้ามีน้อยกว่ายี่สิบนะครับผมก็ให้เราเนี่ยใส่ไปก่อนก็ได้นะครับผมเท่าที่มีแล้วก็ให้เราทำการโยนอาหารเข้าไปให้มันนั่นเองครับผม เป็นพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารจะเป็นข้าวเป็นบีทรูทเป็นมันฝรั่งเป็นแครอท หรือว่าจะเป็นขนมปังก็ได้นะครับผมเพื่อให้มันนั้นผสมพันธุ์กันนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับ พอผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยเราก็ปิดกลับเลยนะครับแล้วก็รอเวลาให้มันครบทั้งยี่สิบตัวด้วยนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้ามันครบยี่สิบตัวแล้วเนี่ย ทำไมมันถึงยังไม่เกิดเลยคือครบยี่สิบตัวแบบว่า ไอตัวเล็กๆเนี่ยคือมันต้องโตแล้วด้วยนะใช่ไอตัวเล็กคือต้องโตแล้วด้วย แล้วก็ต้องไม่มีไอตัวเขียวๆด้วยนะครับผมที่เป็นผ้าคลุมสีเขียวอันนั้นต้องเอาออกด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ทำการทำงานนะครับโอเคนะครับผมเท่านี้นะครับผมฟาร์มเหล็กของเราอันแสนง่ายดายก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เท่านี้เองนะครับผมสร้างได้ง่ายเลยเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย